สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Talkative-Reebmaakui สำหรับ อี พี แรกในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการปรับตัวของตลาดอัญมณีจากยุคเพชรแท้สู่เพชรแลบและก้าวใหม่สู่โมอีส ยุคที่หนึ่ง ยุคแห่งเพชรแท้ Natural Diamond สัญลักษณ์แห่งความหายากและความเป็นนิรันดร์ เพชรแท้ธรรมชาติใช้เวลากำเนิดหลายพันปีตามธรรมชาติ จึงมีความแข็งแกร่งมากอยู่ในระดับ สิบ โมสเกล เป็นของสะสมที่สูงค่า มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และมีคุณค่าทางจิตใจ ส่วนข้อด้อยของเพชรธรรมชาติ คือด้านสิ่งแวดล้อม การทำเหมืองเพชร กระทบกับสิ่งแวดล้อมและจริยธรรมทางด้านการจ้างแรงงาน จุดด้อยของเพชรธรรมชาติอีกข้อหนึ่งก็คือราคาที่เข้าถึงยาก ทำให้ผู้บริโภคเริ่มมองหาทางเลือกอื่น สอง ยุคแห่งเพชรแลบ Lab Grown Diamond เพชรแห่งนวัตกรรม การเข้ามาของเพชรแลบเป็นคลื่นลูกแรกที่ทำให้วงการเพชรสั่นสะเทือน เพชรแลบถูกสร้างขึ้นในห้องปฏิบัติการที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง ผลลัพธ์ที่ได้คือเพชรที่มีคุณภาพ ทางเคมีทางกายภาพ และทางแสงเหมือนกับเพชรแท้ทุกประการ ข้อดีคือรูปลักษณ์ทางกายภาพเหมือนเพชรแท้ ทุกประการ แต่ราคาถูกกว่าเพชรแท้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อด้อยแม้จะเหมือนเพชรแท้ แต่มีปัญหามูลค่าในการขายต่อทำได้ยาก และมีมูลค่าต่ำ สาม ยุคใหม่ ยุคแห่งโมอีส ประกายแสงที่เหนือกว่าในราคาที่ประหยัดที่สุด โมอีส หรือมอสไนท์ คือทางเลือกใหม่ที่กำลังมาแรง โมอีส กำเนิดในห้องปฏิบัติการ แม้จะไม่ใช่เพชร แต่โมอีส ก็มีความแข็งแกร่งสูงมากถึง เก้าจุดสองห้า โมสเกล นอกจากความแข็งแกร่งที่รองจากเพชรเพียงเล็กน้อยแล้ว ความสามารถในการเล่นแสงของโมอีส ยังสูงเหนือราคาอีกด้วย ข้อดี ราคาที่จับต้องง่าย ถูกกว่าเพชรแลบอย่างมาก ข้อด้อย การหักเหของแสงที่สูงมาก ทำให้เกิดประกายสีรุ้งที่สว่างจ้าหรือที่เราเรียกว่า Disco Effect มูลค่าการขายต่อขายยากกว่าเพชรแลบ มูลค่าการขายต่อนั้นต่ำมากถึงไม่มีเลย ในปัจจุบันผู้บริโภคมีทางเลือกหลากหลายมากขึ้น ในการตัดสินใจเลือกเครื่องประดับที่ล้ำค่า สะท้อนถึงตัวตนและวัตถุประสงค์ในการซื้อ หากเครื่องประดับชิ้นนั้น คุณจะเก็บเป็นมรดกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น คำนึงถึงคุณค่าทางจิตใจ ไม่กังวลเรื่องงบประมาณ เพชรธรรมชาติย่อมคู่ควรกับคุณ หากคุณต้องการเครื่องประดับที่สวมใส่สำหรับงานประเพณีสำคัญ มีคุณค่าเช่นกัน แต่คำนึงถึงงบประมาณเป็นหลัก เพชรแล็บก็สามารถตอบโจทย์คุณได้ค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นคนทันสมัย เน้นแฟชั่น ออกงานสังสรรค์บ่อยๆ เปลี่ยนเครื่องประดับตามชุดที่สวมใส่ โมอีส จะช่วยคุณสวยและสบายเงินในกระเป๋าได้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี แรกของช่อง Talkative-Reebmaakui ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ส่วน อี พี หน้า แอดจะทำเรื่องอะไร ก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้แจ้งเตือนทุกๆคนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการเจอกันค่ะ วันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายจ้า